ตัวอย่างหนัง
How to Train Your Dragon
อภิวิหารไวกิ้งพิชิตมังกร
อภินิหาร
อภินิหารมังกืออภิวิหารพิชิตมังกรผู้ชมครับ
ไม่ใช่อ่ะไปชมกันเลย มังกือ
มังกือ
เราล้วน
เฮ้ยเป็นพากย์ไทยเหรอ
เป็นทายาท
เออนี่เสียง
ของสุดยอด
อ๋อ
เสียงไทย
นักล่ามังกรจากทุกแห่งหนที่ชาวไวกิ้งเคยไปเยือน
เป็นเสียงไทย
นี่เสียงไทย
สัตว์ร้ายพวกนี้คือภัยของทุกดินแดนไวกิ้ง ถึงเวลาแล้วฮิคคัพ
ข้าต้องฆ่าเจ้า เพราะข้าเป็นไวกิ้ง ดีไหม ข้าคือไวกิ้ง
ยังไงอ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะ ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า มิถุนายนนี้
มิถุนายนเนี่ยใกล้แล้วเนี่ย
ใช่น่าจะตัวอย่างสุดท้ายแล้วแหละ
พวกมันอาจจะไม่ได้ชั่วร้ายอย่างที่เราคิด
เออ
เผื่อเจ้าลืม รุ่นพ่อแม่กำลังจะส่งต่อศึกนี้ให้เราคิดให้ดี
วีไวโอเลตอ่ะ
เออ
ว่าจะอยู่ข้างไหน
มันฆ่าพวกเราไปเป็นร้อย
เราก็ฆ่ามันเป็นพันเหมือนกันเคียวกุยานายเป็นเพื่อนข้า ทุกคนต้องได้เห็นสิ่งนี้ ข้าไม่เหมือนคนอื่น
หยุดซะ
ว้าว เจ้าเสียทุกอย่างไปแล้ว ทั้งพ่อเจ้า เผ่าเจ้า ไหนจะเพื่อนรักอีก แล้วจะทำไงต่ออะ
ทำอะไรโง่ๆมั้ง
อันนั้นเจ้าทำไปแล้ว
งั้นก็อะไรบ้าๆ มันขึ้นอยู่กับเราละ เราเหรอ ไว้ใจข้า เอาเลยเพื่อนพร้อมยัง
มันเป็นแก๊งมังกรเหรอ
ใช่
อ๋อ น่าจะ
มันไวกิ้งไงที่ปราบมังกรไงไม่ไม่
เร็วเข้า
ผมว่าจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้แล้วนะ
ไม่ถูกเออ ไม่ถูกกับมังกรเนี่ยแต่มีลูกมันนี่แหละคนเนี้ย
อืม
ซึ่งไปเลย
อืมที่มีมังกรเป็นเพื่อนไง
อื้อหือขี่มังกรแล้วบอกซิ่งไปเลยอ่ะดูดิ
อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร
เออ
จิ๋วจี๊ดอำมหิต เขาฆ่ายังใหญ่กว่า สิบเอ็ดมิถุนายน
ของข้ายัง
เออ
ในโรงภาพยนตร์
ไงวะ
เป็นไงครับ
ก็ผมดูพากย์ไทยแล้วก็มีความรู้สึกว่า
เสียงไทยด้วย
เสียงไทยด้วย เออ มัน มันก็ทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้น
เออ
รายละเอียดอะไรเงี้ย
เออ
สำหรับคนชอบดูซับก็ ก็จะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง
อืม
ใครดูพากย์ก็จะ อีกแบบนึงอะแต่ผมว่ามัน
อืม
การ์ตูนมันก็ต้องพากย์อะเนาะ
ใช่ ก็เป็นการ์ตูนอะ เมื่อก่อนภาคก่อน
เออใช่ไหมมันคือการ์ตูนแอนิเมชันอะ
ภาคก่อนก็เป็นการ์ตูนมาก่อนไงแอนิเมชัน
ใช่
เออก็
แต่ผมจำไม่ได้แล้วอะมันหนังมันการ์ตูนมันกี่ปีแล้วนะประมาณ
หลายปีก็มีสิบปีแล้วมั้งเกือบเกือบเกือบ
เออ ใช่เดี๋ยวนี้คือทำออกมาสู้กันเต็มที่อะนะ
เออ ใช่ แล้วเดี๋ยวจะทำเป็น
ใช่ไหมเพราะมี Stitch ออกมาก่อนหน้านั้นอีกค่ายหนึ่งอันนี้ก็เป็น DreamWorks อีกค่ายหนึ่ง
อืม เออ เออ
เนาะ
ก็ตอนเป็นการ์ตูนนี่ก็ทำรายได้เยอะอยู่นะ มีคนชอบ มีคนติดตามเยอะอยู่
อืม เดี๋ยวรอดูถัง
เออ ออก ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วอ่ะเป็นตัวอะไรอ่ะ
อ่าใช่เป็นตัวนี้เลยมังกร
อ๋อเป็นตัวมังกรพระเอกเลยเหรออ๋อ
เออใช่ ดูจากหนังที่แบบเป็นคนเล่นเนี่ย
อืม
ดู เออ มันก็โอเคนะ มันก็ทำเหมือน การ์ตูนเลย
อืมอืมอืม
อาจจะเฟรมต่อเฟรมกันเลยก็ได้ ถ้าว่ามีหลายฉากที่แบบ ที่หลายฉากแหละที่เหมือนในการ์ตูนเหมือนในแอนิเมชันเลย
โอ้ยเดี๋ยวนี้ทำออกมาดูดีอ่ะ
เออ ใช่ดูดีขึ้นเยอะ
เออ
อาจจะ
ยิ่ง Stitch กับไอตัวนี้ก็ออกมาไล่เลี่ยกัน
เออ นั่นแหละใช่ไหม
ใช่ไหมเพราะว่าแบบ อย่างเดือนที่แล้วก็
ต่างกันเดือนนึง
Stitch เดือนนี้ก็เป็นแบบ How to Train Your Dragon เลยอ่ะ
เนี่ยใช่ เป็นช่วง ช่วงนี้เป็นช่วง
แอนิเมชันนี่มันจบที่ภาคสองป่ะ
สายของแอนิเมชัน ไม่สองก็สามสามมั้ง
เออมันมีสองด้วยแล้วก็เป็นแบบ
เออไม่สองก็สามเลย
ซอยย่อยๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยอีกเนาะเออแต่อันนี้ก็
อืม ใช่
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันเนาะเออ
ใช่คราวนี้เป็นสายแอนิเมชัน คราวนี้เป็นสายมังกรเนี่ย มังกรดำเนี่ย
เออ อุ้ย
เขี้ยวกุด อุ้ย เออ ก็ติดตามดูได้
มีเจ้าไอจิ๋วด้วยนะ
ใช่
มีตัวจิ๋วด้วยนะก็ต้องรอติดตามชมนะครับ How to Train Your Dragon ก็เข้าเดือนมิถุนายน
ใช่ ก็เดือนนี้แหละ
ประเด็นเนี้ยแหละถ้ายังไงก็ต้อง
อืม
ต้องดูก่อนว่ามัน วันไหนวะแน่นอนไหม
ยังไม่ ไม่
น่าจะสรุปออกมาแล้วแหละแต่ก็คือ
จำไม่ได้ เออ
ก็คือ ใครเป็นแฟนคลับ
อ่า ก็ไปติดตามดูได้
ต้องไปติดตามดูกันได้ในโรงภาพยนตร์นะครับผม
อืมใช่ครับ